ไม่เหลือ
คนเป่าไม่ยอมเป่า
เอา
ก็หลุดอีก
ล็อกไว้ล็อกไว้นะครับ อย่างครับเบอร์แปดไม่พร้อม
เอาละครับ ฮีทที่สอง เอาสองตัวนะฮะมีทั้งหมดสี่ตัว สี่เอาสองครับ อันดับหนึ่งอันดับสองเข้าชิง ฮีทที่สองฮีทแรกผ่านไปแล้วสี่ตัวเอาสองตัว ทีนี้สี่ตัวเอาสองตัว
มันมันไม่ลุ้นไม่ไม่ไม่ลุ้นมาหน้ามันก็ถอยหลัง เบอร์สี่ อ่า
นั่นเปลี่ยนใช่หมด
อ้าว ควายยังไม่นิ่งอ่าเริ่มนิ่งแล้วเอาละ
เอาสองตัวครับเอาสองตัว
เร็วเหลือเกิน โอ้ ฮีทนี้นะฮะเป็นฮีทที่สามของ ควายใหญ่นะฮะ ฮีทแรกสี่ตัวเอาสองตัวเอาอันดับหนึ่งกับอันดับสอง ฮีทสองสี่ตัว ก็เอาสองตัวเอาอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะฮะ แข่งไปแล้วสองฮีทฮีทละสี่ตัว รวมทั้งหมดแปดตัวแข่งไปแล้ว เอาอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละฮีทก็คือได้เข้ารอบไปแล้วสี่ตัว
พอแล้วขึ้นเลยครับ จ็อกกี้ธงขาวขึ้นแล้วนะครับ
ฮีทนี้เป็นฮีทสุดท้ายของรุ่นควายใหญ่นะฮะ
จ็อกกี้ธงขาวขึ้นแล้วนะครับ
ฮีทนี้มีสามตัวเอาเพียงอันดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะเข้าไปชิง อรอบชิงจะมีทั้งหมดห้าตัวนะฮะเข้าไปแล้วสี่ครับ ตัวนี้ก็นี่นะฮะ อันดับสองไม่มีสิทธิ์นะฮะ โอเค จ็อกกี้ควายตกหลังควายไม่ได้นะฮะถือว่าฟาวนะฮะ ต้องวิ่งเอ่อต้องเข้าเส้นชัยอยู่บนหลังควายพร้อมกับควายนะฮะ วิ่งตามควายเข้าไปเส้นชัยนี่ไม่ได้นะฮะตก ตกคือฟาวคือแพ้ไปเลยนะฮะ โอ้โหเบอร์ เบอร์นู้นนี่เขานั่นแล้วกัน นะฮะประเพณีวิ่งควายชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะฮะครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะฮะ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะฮะสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับปีนี้ จำไว้นะฮะ ตรงกับวันสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะฮะ
หลังจากรอบนี้ไปถึงแล้วนะครับควายชิงชนะเลิศซุปเปอร์จิ๋วจิ๋วพิเศษจิ๋วเล็กมาต้นทางเลยนะครับ
วันนี้ตรงกับวันพุธนะฮะปีนี้ตรงกับวันพุธ
สำหรับควาย สามรุ่นนะครับเราจะเรียกมาสามรุ่นก่อนนะครับอย่ามา มา ยังเป็นพักควายต้นทางนะครับ
ว่ายังไม่นิ่งออกไม่ได้นะฮะ กรรมการยังยกธงขาวไว้อยู่นะฮะถ้าแดงนี่คือไม่พร้อมกำลัง ถ้าขาวนี่ก็คือพร้อมแต่ว่าต้องรอให้นิ่งก่อนนะฮะ ไหวไม่นิ่งนี่ไม่ได้นะฮะต้องตรงนี้ทุกตัวนะฮะบางตัวก็เสด็จออกมา เดินออกมาก็ไม่ได้นะฮะต้อง ไปเริ่มใหม่ ไม่มีไม่มีฟาว <laughs> ถ้าเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเดี้ยนอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนต้องออกตัวก่อนแบบอย่างเงี้ยคือฟาวต้องออกจากการแข่งขันแต่ว่าควายเขายังให้โอกาสอยู่เนาะ
เบอร์เจ็ดครับ
ก็จะ เอาเอาเอาไปเข้าลู่เอาเอาไปเข้า
เอาใหม่ครับจับดีๆครับ
ต้องจัดใหม่ให้นิ่งนะ
น้องเจจับด้วยมืออยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับ ระยะทางวิ่งก็สองร้อยเมตรนะฮะ มันเป็นวัน มันไม่ใช่วันหยุดนะฮะมันปีนี้ตรงกับวันพุธนะฮะ แล้วก็ไม่ ผู้คนก็ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคน คนอาจจะเยอะนะเพราะว่าเขาต้อง จัดเป็นประเพณีอย่างนี้มานะฮะก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับ
กรรมการสนามตัวแล้วครับ
เป็นประเพณีแต่ดั้งแต่เดิมเขาแล้วนะฮะ
เอาหนึ่งตัวนะครับ
เบอร์เจ็ด
ขอทราบนะครับจ็อกกี้
เบอร์ เบอร์เจ็ดก็จะเริ่มนิ่งแต่เบอร์
เราไม่ได้เอาสองตัวแล้วนะเราหนึ่งตัวนะ
แต่เบอร์ห้าไม่นิ่งนะเบอร์ห้าเดินออกมารับลมชิวๆก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวนะ ต้องเอา เชือกไปพันไว้กับ กับราวกับราวเหล็กนะครับเพื่อให้ควายนิ่งๆก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยเชือกกันนะฮะ ดูนะฮะวิธีการ เราจะมีจ็อกกี้ ต้องใช้คนสามคนนะฮะสำหรับควายหนึ่งตัว จ็อกกี้อยู่บนหลังควายเนี่ยถือแส้ไว้แล้วก็ ด้ามแส้นี่ไปเป็นเชือกนะฮะ หนึ่งคนแล้วคนที่คุม ตรงสนตรงสนสะพายควายตรงด้านหน้าหนึ่งคนแล้วคนที่คุมด้านข้างนะเอาเชือกพันกับราวเสานี่อีกหนึ่งคนนะฮะ เอาละฮะ เริ่มจะนิ่งแล้วฮะ โอ้โห ก็มันก็จะเสียเวลาตัวนี้นะฮะซึ่งเราก็ประมาณการไม่ได้ว่าเสียเวลาเท่าไหร่แต่ว่าเขาคงจะเผื่อเวลาไว้บ้างแล้วแหละว่าจะต้องใช้เวลาอะไร เท่าไหร่ เอาละมาแล้ว โอ้โห เบอร์เบอร์ห้าเบอร์ห้ากับเจ็ดนะฮะห้ากับเจ็ดนะครับ ห้าผมมือดูมือว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ โอ้โห finish finish finish
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศของควาย ทั้งห้ารุ่นนะครับแต่เราจะชิงก่อนสามรุ่นนะครับ
มีทั้งหมดห้ารุ่นนะฮะ
ครับที่สูงกลางกับควายใหญ่ได้พักแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ไปทาง เรียก ซุปเปอร์ จิ๋วจิ๋วพิเศษและจิ๋วเล็ก เข้ามาในรอบชิงชนะเลิศนะครับสิบห้าตัว
ซุป ซุปเปอร์จิ๋วห้าตัวชิงชนะเลิศ จิ๋วพิเศษห้าตัวชิงชนะเลิศแล้วก็จิ๋วเล็ก อีกห้าตัวชิงชนะเลิศมีทั้งหมดห้ารุ่นแต่เรียกมาก่อนสามรุ่นนะฮะ ซุปเปอร์จิ๋วจิ๋วพิเศษจิ๋วเล็ก เรียงตามอย่างเงี้ยนะ เริ่มจากเล็กสุดนะ ซุปเปอร์จิ๋วแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ จิ๋วพิเศษแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจิ๋วเล็ก
เอาเวลานี้เราจะจับดูรอบชิงชนะเลิศรุ่นสามรุ่นนะครับ
ครับ
จิ๋ว ที่ จิ๋วซุปเปอร์นะครับจิ๋วซุปเปอร์จิ๋วเล็ก
ผมไม่รู้
แล้วก็จิ๋วพิเศษนะครับเราจะจับลูกนะครับจับซุปเปอร์ก่อนนะครับ
ผมไม่รู้ว่าสามรุ่นเนี่ยรุ่นไหนที่เล็กที่สุดแต่คิดว่า
เบอร์ห้านะครับได้กระรอกนะครับ
ซุปเปอร์จิ๋วน่าจะเล็กที่สุดแหละ
สักครู่นี้นะครับเบอร์ห้าได้กระรอกไปนะครับ
จิ๋วพิเศษก็น่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยส่วนจิ๋วเล็กเนี่ย
รอบชิงชนะเลิศเราจะจับลูกใหม่นะครับซุปเปอร์จิ๋วนะครับเชิญนะครับ
อ่าซุปเปอร์จิ๋วก่อน
เราจะจับ ลูกของซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
ก็ ก็ดูตามคลิปนี้ก็รู้แล้วว่ารุ่นเล็กสุดก่อนซุปเปอร์จิ๋ว
ผู้ที่สูได้เสียมาดูได้เลยครับ
จิ๋วพิเศษแล้วก็จิ๋วเล็กอ่าโอ้โหมีหมามาวิ่งชิวๆด้วยฮะตัวเนี้ย <laughs> ถ้ามาวิ่งตอนควายอยู่ละมึงเอ้ยอาจจะโดนนะ
เชิญเจ้าของควายนะครับที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ
แขกไม่ได้รับเชิญนะฮะเข้ามาได้แล้วทำหน้างงๆนะฮะไม่รู้หลุดเข้ามาได้ยังไง
จิ๋วซุปเปอร์ มีเบอร์สิบเบอร์เก้า ต่อของข้ากำนันอนุชาทุกเขียว
เด็กๆก็หัวเราะกันเลย
สล็อตม้าสำนักบกเดชอะไร หนองหงและผู้ใหญ่อาร์ตนาป่านะครับสำหรับรุ่นจิ๋วซุปเปอร์
เอาละครับเดี๋ยวผมจะ
นะครับ
ตอนนี้ผมผมเอ่ออยู่
เดี๋ยวนี้
อยู่ จุดมาสามจุดแล้ว ครั้งแรกอยู่ตรงจุดนี้ ครั้งสองอยู่ตรงจุดนี้นิดหน่อยแล้วก็เดินวนอ้อม
เดี๋ยวเราจะจับแบบไล่รอบนะครับ
ครั้งที่สามอยู่ตรงนั้น แต่ภาพมันไม่ชัดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ควายเขาจะมายืนบังแล้วที่สี่นี่ตรงนี้
เดี๋ยวจับใหม่นะครับ
เอาละเอาละตอนนี้แขกไม่ได้รับเชิญมานะ
ไอ้ตัวนี้ก็สีดำเหมือนกันครับกำลังจะเข้า
คือเขาไปตรงนั้นนะฮะ
เข้าลูกได้แล้ว
น่าน่าจะหาออกไม่ได้แล้วก็เลย <laughs> วนกลับทางเดินนะฮะ หาออกไม่ได้
เบอร์สิบ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ตรงจุด
ของตองหนองข้างนะครับจะได้ลูกที่เท่าไหร่นะครับ
จุด นะตรงจุดต่อไปนะฮะตรงจุดโน้นนะจุดอ่าจุดเส้นชัยนะ ไปสัมผัสบรรยากาศพาท่าน
เจ้าของควายนะครับส่งตัวแทนมาดูได้เลยนะครับ
นะจริงๆจริงๆ จริงๆถ้ามีทีมงานมา
เราจะไล่เป็นรอบนะครับ
ถ้ามีทีมงานมาสักสามคนนี่จะดีเลย
ต่อไปเราจะเบอร์สิบก่อน
เออคนหนึ่งอยู่
เดี๋ยวจะจับเบอร์สิบก่อน
คนหนึ่งอยู่ตรงจุดสตาร์ทเลยนะ
อ่าจับเป็นลูกเลยอ่าเดี๋ยว
ฝั่งไหนก็ได้ซ้ายขวา
เบอร์สิบนั้นเราจะได้ลูกที่เท่าไหร่
คนที่สอง ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้
เอาไหมครับ
อยู่บนอัฒจันทร์คนที่สามก็อยู่ตรงเส้นชัยนั่น น่าจะดีนะเอาไม่เป็นไรเราเอามาคนเดียวก็
นายก
อย่างนี้แหละครับ
เอาเอาดิเอา
เจอกันกับรุ่นซุปเปอร์จิ๋ว
นายกครับนายกครับหลวง เบอร์สิบครับรอบชิงชนะเลิศจะได้ลูกที่ ผู้ใหญ่ต่อหนองท่าครับได้ลูกที่
นี่เห็นไหม เบอร์ เบอร์เก้าของรุ่นนี้กับเบอร์เก้าของคนละรุ่นนี่คนละตัวกันนะ
สองครับ เบอร์เก้านะครับ
คือเขาเขาจะดันเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลูกที่หนึ่งนะครับ
ไปเรื่อยๆ
ลูกที่สี่ครับ
รุ่น รุ่น
เบอร์หก
รุ่นใหม่ก็รันใหม่รุ่นใหม่ก็รันใหม่
ลูกที่ห้า
ดังนั้นถ้ามีห้ารุ่นก็อาจจะมีเบอร์หนึ่งเนี่ยห้า
เบอร์สอง
ห้าตัว
ลูกที่สามครับ
อ่า โอเคครับเดี๋ยวไปตรงจุดโน้นดีกว่า จะได้เปลี่ยนบรรยากาศและรอบชิงชนะเลิศในอยู่ตรงเส้นชัยนี่ไปดูเกี่ยวกับคนเขาเฮกันแล้ว ตอนนี้เราได้เห็นบรรยากาศการออกตัวจุดสตาร์ทแล้ว นี่ อยู่กันทั้งวันเลยนะฮะวันนี้ เจ้าของ ควาย เจ้าของควายคนเดียวหรือว่าเจ้าเดียวกัน
ลูกที่สองครับ
อาจจะมีควายมาส่ง
ต่อไปเบอร์สาม
มาส่งแข่งทุกรุ่น
ลูกที่หกครับ
บาง บางรุ่นอาจจะมากกว่าหนึ่งตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้ควายใหญ่เนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะนะ
ลูกจิ๋วพิเศษนะครับ
เข้าเอ่อเข้าแข่งขันสองตัวแล้วรู้สึกจะเข้ารอบทั้งสองตัวด้วยได้เข้าชิงทั้งสองตัวด้วย
ใส่เลยครับใส่เลย
ในรอบชิงก็จะมีทั้งหมดห้าตัวในแต่ละรุ่นนะฮะดังนั้น
เบอร์เก้า
โอ้โหตอนนี้
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเขียนใหม่แป๊บนึง
อ่าควายก็เดินขบวนพาเหรดเดินมาแบบชิวๆแล้วนะนี่
เฮ้ยดูดิจงโคตรเล็ก
นี่เด็กๆเด็กๆก็มา
เบอร์สามลูกที่หกเบอร์เก้า
อันนี้มากี่ มาดูกี่ครั้งแล้วลูก
อ่าทุกครั้งครับ
เบอร์เก้าลูกที่สี่ครั้บ
ทุกครั้งเลยเหรอ โอ มาดูกี่ตอนนี้กี่ปี
เบอร์หนึ่ง
อ่า
อายุกี่ปี
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
อายุเจ็ดครับเจ็ด
อายุเจ็ด
ลูกที่สาม
แสดงว่ามาดูตั้งแต่ตอนอายุกี่ขวบ
เบอร์เจ็ด ลูกที่หนึ่ง
จำไม่ได้
ขวบหนึ่งครับ
และเบอร์หนึ่ง
ขวบหนึ่งเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
ลูกที่ห้าครับ
ปาด
จิ๋วพิเศษจอดเรียบร้อย
เจ้าเลยใครพามาใครพามาเนี่ย
และ
มาเอง
มาสองแถวครับ
มาสองแถวคนเดียว
ลูกต่อไปจิ๋วเล็ก
อ่า นี่นี่แล้วก็อีกสองคนอยู่ข้างบนครับ
โอ้เป็นเด็กชลบุรีนี่เหรอ
ครับ
โอ้ไม่น่าถึงมาสองแถวถูกนะ
จิ๋วเล็กนะครับเราจะจับลูก
อยู่โรงเรียนอะไรอยู่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนบ้านชาคุซาครับ
เบอร์หนึ่ง
ฮะ
โรงเรียนบ้านชาคุซาครับ
เบอร์หนึ่งทะยันฟ้า
บ้าน
บ้านชาคุซา
ซากพุทรา
ได้ลูก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สาม
อ่าใกล้ๆเทศบาลห้วยกะปิครับ
เบอร์ห้า
ฮะ
ใกล้ๆเทศบาลห้วยกะปิ
ได้ลูกที่
ใกล้เทศบาลห้วยกะปิ
ห้า
แต่แต่นี้โรง
เบอร์
คนละโรงเรียนครับอันนี้เพื่อน
โอ้เป็นเป็นเพื่อนที่เรียนคนละโรงเรียนกัน
ครับอันนี้อยู่ปสองผมอยู่ปสาม
อ่ะเบอร์เจ็ด
อ๋อปสองกับปสามอ่าอ่าอ่า
ได้ที่สอง ได้ลูกสอง
เอาละฮะ
เบอร์สี่ ได้ลูกหนึ่ง
โอ้ควายจะวิ่ง
เบอร์เก้า
ฝนฝน
ได้ลูกสี่ครับ
ฝนเหมือนฝนจะมาแล้ว
อ่าเราจับสามลูกก่อนนะครับ
ฝนฝนมันไปแล้วนะครับ
อ่าจับต่อเลย
ฝนไปแล้วนะ วันนี้ไม่มีแดดเลยเราจะมีแดดตอนเช้า
จิ๋วกลาง
ตอนเช้าได้แดดแรงมากเลย
ใช่ครับ
จิ๋วกลาง
เออเกือบเป็นลมเลย เกือบ
ผมต้องกลับผมต้องกลับร้านไปก่อนครับ
เราจับต่อเลยนะครับจิ๋วกลาง
อ่าหน้ามืดเลยหน้ามืดจะเป็นลมพอก่อนจะเริ่มงานเอ้ยพอ
จิ๋วต่อเลยครับจิ๋วกลางนะครับ
พอเขาเปิดงานเสร็จมาดูปีน
เบอร์ห้า ได้ลูกที่
มาดูปีนต้น
และยิ่งในตลาดโคตรร้อนเลยครับ
ห้า
อ่าในตลาดร้อนมาดูปีนเสาน้ำมันแล้วก็
เบอร์สิบสองได้ลูกที่
ตอนนั้นแดดยังแรงอยู่
ครับ
แล้วก็ฝนก็เทลงมาเลย
สอง
แล้วหลังจากนั้นพอ
เย็นเลย
เบอร์เก้า
พอหมดฝนไม่มีแดดเลย
มันไม่ได้แต่
ได้ลูกที่
ภาพ
สบายครับ
หนึ่ง
ภาพอาจจะ อา
เบอร์ยี่สิ่บได้ลูกที่สาม
ครึ้มๆหน่อยนะครึ้มๆหน่อยนะ
อะไร
ภาพอาจจะไม่ชัดเหมือนมีแดดแต่ว่ามันจะได้ความ
เบอร์
ความเย็นมาแทนทำให้เรา
สอง ได้ลูกที่สี่ครับ
ไม่รู้สึกร้อนแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อย ถ้าไม่มีแดดเนี่ยถ้ามันมีแดด
ต่อไป
มันก็จะร้อนมากๆเนาะ
ไฟใหญ่ ควายใหญ่เลยนะครับจับควายใหญ่เลย
เออ แล้วเวลากลับบ้านกลับยังไงเนี่ย
ขึ้นรถสองแถวครับ
ขึ้นรถสองแถวไปห้วยกะปิเหรอ
อ่าไม่ใช่ครับ
ไปหน้าโรงพยาบาลชลบุรีครับ
ไป หน้าโรงพยาบาลชลบุรีครับ
ไปหน้าโรงพยาบาลชลบุรีแล้ว
ไล่เลยนะครับเบอร์สาม
บ้านบ้านอยู่แถวแถวเทศบาลห้วยกะปิครับแต่
เบอร์สามควายใหญ่ได้ลูกที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถว หน้าโรงพยาบาลชลบุรีครับ
ห้า
อ๋อพ่อกับแม่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ก็เลยจะกลับไปหาพ่อกับแม่อยู่
เบอร์หก
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เบอร์หกได้ลูกที่
แล้วก็จะกลับบ้านพร้อมพ่อกับแม่
หนึ่ง
ครับ
ก็หมายถึงว่าเรานั่งรถสองแถวเนี้ยไปหน้าโรงพยาบาลชล
เบอร์สี่
ชลบุรีก็เดิน
ได้ลูกที่
เราเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยว
สอง
แล้วรอรอพ่อกับแม่กลับมันจะเกิดพ่อกับแม่กลับก่อนล่ะ
เบอร์แปด ได้ลูกที่
อะไรฮะ
ถ้าพ่อกับแม่กลับก่อนล่ะ
สาม
ไม่ครับ ไม่น่ากลับก่อน เพราะว่าพ่อแม่ผม กลับ
เบอร์ห้าได้ลูกที่สี่ครับ
สามทุ่มสามทุ่มครับ
สามทุ่มกลับ
อ่า สองทุ่มก็เริ่มเก็บแล้วครับสามทุ่ม
อ๋อกว่าจะ
สามทุ่มเก็บ
อ๋อกว่า
สี่ทุ่มถึงบ้านครับ
อ๋อแล้วพ่อให้พ่อกับแม่ให้ตังค์มากี่บาทเนี่ยวันเนี้ยเรามาซื้อขนมกิน
อ่า หลายบาทอยู่ครับไม่ได้นับ
ไม่ได้นับนะ
แต่ใช้หมดไปแล้ว
ใช้ไปเยอะเลยนะ
ครับ
ซื้ออะไรไปบ้างซื้อไอติมบ้าง
เล่น เล่นเครื่องเล่นอย่างเดียวเลยครับ
เล่นคือเรื่องอย่างเดียวแล้วข้าวปลาไม่กินเลยกะไปกินก็
กินแล้วครับ
แล้วกะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเลย
เอาเลขสิไม่ครับผมกินมาก่อนแล้ว
ใช่ไหม โอ้กินมาก่อนแล้ว
เลยไม่หิว
แล้วก็ไม่หิว แสดงว่าอัดท้องมาเต็มที่เลยอัดมาเต็มท้องเลย
เต็มเลยครับ
เมื่อมีการวางแผนที่ดีมากเลยนะเนี่ย
ตอนนั้น
เออ
เพื่อนผมจะขอตังค์ไปเล่น เอ่อแทมเบอรีนฮะ
ตังค์ไม่พอครับไอ้นี่ตังค์ไม่
ใช่
ตังค์ไม่พออ่าตังค์ไม่พอก็ไม่ต้องเล่นประหยัดไว้แล้วดีแล้ว
พอครับ ผมก็ไม่ได้เล่นครับ
เออไม่ได้เล่นแล้ว แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไรเผื่อมีโอกาสจะไปอุดหนุนบอกชื่อร้านได้ไหม
ไม่มีไอ้เด้อ
มันอยู่ฝั่งเดียวกัน
ไม่รู้ครับ
มันอยู่ฝั่งเดียวกันกับร้านเอ่อกับโรงพยาบาลชลบุรีเหรอหรืออยู่คนละฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งครับคนละฝั่ง
อยู่ฝั่งเขาเรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะ ฮะ
มันไม่วิ่งสักทีอะ
อะไรนะ
ก็มันอาบน้ำอยู่
ใช่ไหม
สมจิตจงจอหออ๋อใช่ใช่ใช่
อันนั้นก็ควาย
ใช่ใช่ใช่ เขามาถ่ายทำรายการเขาแหละ
อันควายอ้วน
ไหน
น่าควายที่อยู่ในคอกทั้งหมดเลยอะ
อันนั้นหมด
เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมถ้าข้ามถนนไปก็เป็นโรงพยาบาลชลบุรีอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเขาเรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาล ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันก็อยู่ฝั่งโรงพยาบาลแต่ถ้าอยู่คนละฝั่งถนนก็เรียกว่าฝั่งตรงข้าม ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมันไม่ได้ตรงกันเป๊ะมันอาจจะเยื้องไปเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่เยื้องๆกันนะ สมจิตจงยอ
ดูดิเด็กเด็กจะขึ้นไปขี่ควายอ่ะ
อะ
น่ะ
โอ้เด็กๆเขาเป็นลูกเขาเป็นลูกหลานเจ้าของควายเนี่ยเขาบังคับควายอันนี้มันรุ่นมันรุ่นจิ๋วนะ ซุปเปอร์จิ๋ว มาละบ้านเนี่ย
เออ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ครับ
เห็นไหมก็ตัวเล็ก ตัวเล็กกลับแล้วเหรอกลับเหรอ ไม่แข่งเหรอ ไม่แข่งแล้ว ฮะ
ตกรอบตกรอบ
ตกรอบอ๋อตกรอบตัวเล็กบอกตกรอบอ่าโอเคไม่ว่ากัน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ปีหน้าผมก็มาอีก
ปีหน้าก็มาอีกอ๋อ
ครับ ไม่ไม่ปีหน้าผมไม่ได้มาแล้วครับผมกลับพิจิตรครับ
กลับไปไหนนะ
พิจิตรครับปีนี้ ผมดูปีสุดท้ายครับ
อ๋อ กลับไปพิจิตรนะ
ครับ
กลับไปเรียนต่อที่บ้านเหรอที่พิจิตรเหรอ
อ่าเขา อันนั้นครับย้ายบ้านครับ
ย้ายบ้านไปอยู่พิจิตรนะ
ครับ
บ้านพ่อกับแม่เป็นคนพิจิตรเหรอ
ครับ
อยู่อำเภออะไรอยู่อำเภออะไร
เดี๋ยว
อยู่อำเภออะไรจังหวัดพิจิตร
คลองกระเชนครับ
ฮะ
คลองเชนครับ
คลอง
คลองกระเชนครับ
คลองกระเฉด อ๋อ รู้จักอำเภออ้าว มันเดินช้าไง เออมันเดินช้าเขาต้องกระตุ้นมันหน่อย พอได้งั้นพอได้งั้นถ้ามาช้าเกินไป จะทำให้เสียเวลา
เมื่อวานผมก็มาเล่นของเลยเหรอ
เมื่อวานก็มาเล่นนะ โอ้อ่าอ่าโอ้
ไอ้นี่มาเกือบทุกวันเลยครับ
มาเกือบทุกวันเลยที่มีงานเหรอ ตั้งแต่วันเปิดงานเนี่ยมาเกือบทุกวันเลยเหรอตั้งแต่วันที่แปดนะ งานเขามีมาหลายวันแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้วันก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันจะเป็นวันวิ่งควาย
ผมมาสามวันแล้วครับ
มาสามวันแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่แปดแล้วก็
ตั้งแต่วันที่แปดแล้วก็
วันที่สิบเจ็ดแล้วก็มาวันนี้ครับ
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบหก นี่มา
วันนี้สิบหก สิบสิบเจ็ดก็พรุ่งนี้สิเออมันต้องสิบเอ็ดนี่
ผมมาตั้งแต่
ผมมาสามวันฮะเออ
สิบเอ็ดครับ
โอ้มาสามวันแล้ว
ตั้งแต่วันศุกร์ที่มีตลาดตรงนู้นฮะ แล้วก็เมื่อวานแล้วก็วันนี้ฮะ
อ่าเออต้องมีมี อ๋อต้องมีต้องมีตลาดนะ
อย่ายืนระวังควายนะครับควายมันแวบแวบมานะครับ
โอเคอากา เดี๋ยว
ระวังควายหน่อยนะครับ
เพราะว่ายาขายของอยู่ตรงนู้นฮะ
อ่าโอเคโอเคเอา สงสัยสงสัยสงสัยรุ่นนี้รอบชิงน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละเพราะว่าควายเขาเริ่มมาเอ่อ เข้า ลู่แบบชิวๆแล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเนาะรอบชิงชนะเลิศนะ
ครับต่อไป
ซุปเปอร์จิ๋วมีทั้งหมดห้ารุ่นนะ
รอบชิงชนะเลิศนะครับ
แข่งรุ่นใหญ่ไปแล้วเหรอครับ